เราเปลี่ยนให้ใหม่แล้วเรียบร้อยใส่กริบๆแบบนี้เลยใหม่ๆแบบนี้เลยนะคะ ด้านหลังนะคะ เราก็เปลี่ยนมาให้แล้วนะคะ นี่ถ้าคุณผู้ชมได้ยินราคาปุ๊บนี่ต้องร้องว้าวแน่นอน เพราะว่าราคาเขาคุ้มค่ามากจริงๆนะคะ สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องรถยนต์มือสองมงคลคาร์เซ็นเตอร์จังหวัดอุบลราชธานีของเรานะคะ วันนี้ก็อยู่กับมุกและรถคันนี้เลยค่ะ Honda City เครื่อง 1.5 เกียร์ออโต้ปี 2004 สีน้ำตาล คันนี้ต้องบอกเลยว่าเป็นโฉมแมลงสาบนะคะ เก็บงานมาพร้อมใช้ให้เรียบร้อย ถ้าคุณผู้ชมได้ยินราคาปุ๊บนี่ต้องร้องว้าวแน่นอน เพราะว่าราคาเขาคุ้มค่ามากจริงๆนะคะ จะสวยแค่ไหนเดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันเลยนะคะอ่ะดูภายนอกก่อนนะคะ นี่ตาไฟอยากเสนอมากเลยว่าตาไฟเนี่ยปกติแล้วมันเหลืองตามการใช้งานใช่ไหมคะ แต่ว่าเราเปลี่ยนให้ใหม่แล้วเรียบร้อยใส่กริบๆแบบนี้เลยใหม่ๆแบบนี้เลยนะคะ ไม่ใช่แค่เปลี่ยนตาไฟข้างหน้านะคะ ด้านหลังเราก็เปลี่ยนมาให้เดี๋ยวเราไปดูกันเนาะนี่ดูได้เลยนะคะ อาจจะมีร่องรอยการใช้งานนิดหน่อยนะคะ รถ 20 ปีมาแล้ว แต่ว่าสวยๆกริบๆแบบนี้นะคะ หาไม่ได้ง่ายๆแล้วเนาะ ในส่วนของล้อนะคะแม็กเราก็เปลี่ยนมาให้นะคะคันนี้นะคะ นี่เลย ใหม่ๆสะอาดสะอาดนะคะ มาดูภายในกันบ้างดีกว่า ภายในนะคะ นี่อีกอย่างหนึ่งนะคะ ปกติแล้วรุ่นนี้เป็นเบาะผ้า แต่ว่าหุ้มเบาะหนังมาให้ใหม่แล้วเรียบร้อยใช้งานอีกได้ยาวๆเลย เป็นเกียร์อัตโนมัติเกียร์ออโต้7 สปีดเลยทีเดียวนะคะ นี่สภาพภายในนะคะ ยังถือว่าแบบว่าใช้งานอีกได้ยาวๆเนาะฝ้าเพดานต่างๆนะคะ ถือว่าเรียบร้อยนะคะ ดูได้เลย อาจมีร่องรอยการใช้งานนิดหน่อยนะคะ ดูในส่วนของด้านหน้าไปแล้วเนาะเดี๋ยวเราดูในด้านหลังกันบ้าง มา ด้านหลังนะคะนี่ ถือว่าเรียบร้อยนะคะ สภาพภายในภายนอกโดยรวมนะคะ และคันนี้นะคะ เครื่องยนต์เกียร์ช่วงล่างนะคะ ดีแน่นอนสมบูรณ์พร้อมใช้งานเน้นย้ำเลยว่าเกียร์ช่วงล่างเครื่องยนต์พร้อมใช้งานสมบูรณ์นะคะแอร์เย็นด้วยมาทดสอบขับได้นะคะ มาลองขับดูก่อนได้นะคะ มาเดี๋ยวดูด้านหลังกันบ้าง อย่างที่บอกว่าด้านหลังนะคะ เราก็เปลี่ยนมาให้แล้วนะคะ นี่ เปลี่ยนมาให้ใหม่ๆเลยนะคะ ปกติแล้วมันก็จะแตกมันก็จะเหลืองนะคะ เพราะว่ารถ 20 ปีมาแล้วพาอยู่กับเราคือเราเปลี่ยนมาให้แล้วเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวดูด้านหลังกันบ้างมา นี่ Honda City นะคะ ก็ด้านหลังก็เก็บของในกว้างๆลึกๆแบบนี้เลยเนาะยางอะไหล่นะคะ หรือว่าแม่แรงนะคะ ก็อยู่ในรถพร้อมใช้งานเรียบร้อยนะคะ นี่เปิดให้ดูเลย คันนี้เครื่องยนต์เกียร์ช่วงล่างแอร์เย็นไม่เคยติดแก๊สนะคะ ใช้งานอีกได้ยาวๆเป็นเจ้าของกันได้เลยนะคะ มาเดี๋ยวดูเลขไมล์นะคะกันบ้างว่ารถ 20 ปีเลขไมล์จะอยู่ประมาณที่เท่าไหร่นะคะเกียร์หรือว่าพวงมาลัยต่างๆนะคะ สมบูรณ์นะคะ พร้อมใช้เลยค่ะ มาสตาร์ทเครื่องยนต์ให้ฟังกันนี่ ถือว่าเก็บงานได้เรียบร้อยใหม่ๆกริบๆเบาะหนังก็หุ้มมาให้นะคะ นี่ ดูได้เลยเนาะ เลขไมล์คันนี้นะคะอยู่ที่ 320,832 กิโลเมตรนะคะ ถือว่าเฉลี่ยปีละประมาณ 15,000 นะคะ ก็อายุตามใช้งานของรถคันนี้เลยเนาะ 20 ปีมาแล้วนะคะ แต่ว่าสภาพแบบนี้เนี่ย คือเอาไปไม่ผิดหวังเนาะ มา จะดูหน้าห้องเครื่องกันบ้างนะคะ หน้าห้องเครื่อง เป็นเครื่องยนต์เบนซินนะคะ 1,500 ซีซี 88 แรงม้า ดูแต่สภาพห้องเครื่องนะคะ นี่ มา ดูกันได้เลย ดูได้จากน็อตต่างๆนะคะ สติกเกอร์มอก.สติกเกอร์ต่างๆนะคะ จากโรงงานยังอยู่ครบนะคะ เป็นเครื่องยนต์ iVTEC ด้วยนะ ดูตอนเปิดตัวคันนี้ถ้าจะไม่ผิดน่าจะอยู่ประมาณ 600,000 กว่าหรือ 500,000 ปลายๆ 600,000 นะคะ เดี๋ยวเรามาบอกราคากันเลยว่าคันนี้นะคะ ราคาจะอยู่ประมาณที่เท่าไหร่ รถเก๋งซีดานเกียร์ออโต้ Honda City เครื่องยนต์เกียร์ช่วงล่างสมบูรณ์พร้อมใช้งานไม่เคยติดแก๊ส ราคา 99,000 บาทค่ะ 99,000 บาทเท่านั้นนะคะ 100,000 มีทอนค่ะ 99,000 บาทใครสนใจคันนี้นะคะ ติดต่อมุกได้ที่เบอร์ 062-642-9451 062-642-9451 ได้เลยนะคะ เดี๋ยวดูสภาพโดยรวมอีกทีเนาะ ใหม่ๆกริบๆแบบนี้เป็นเจ้าของได้ง่ายๆโทรมาหามุกได้เลยค่ะ